ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง ครับผม กะก่อนเฮาสิไปรับชมนะครับผลสรุปนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีเนาะ ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ บ่าวหลองก็บ่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ เป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องครับ ผลหวยลาวออกมาแล้วนะครับ กับงวดนี้ก็ถือว่ามีกำลังใจครับพี่น้อง มีกำลังใจนะครับพี่น้อง แตกๆ นะครับผม แตกสองสูตรเลยนะครับนะ งวดนี้นะครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลเนี่ยหวยลาวเลยเนาะนะครับ ผลเพิ่นก็จะออกนะครับ 31 นะครับพี่น้อง 61 03 นะครับพี่น้อง 31 61 03 นะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวหลองก็สิเขียนชุดนะครับ 31 นี่ล่างนะครับพี่น้อง ล่าง ชุด 6 ตัวนะครับเนาะ เพราะบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นบ่คือกันนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมี 61 อันนี้ก็ 61 ก็ล่างนะครับ ล่างคือกันเนาะ อันนี้ชุด 4 ตัวนะครับเนาะ นะครับผม แล้วก็ส่วนเลขบนกันนี่ครับพี่น้องเนาะ 03 นะครับ 3 ตัวก็ 103 นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งบ่าวหลองให้ไปนะครับพี่น้อง งวดนี้เด่น 7 เด่น 9 นะครับ รูด 1 นะครับพี่น้อง 7 กับ 9 นี่ก็รูดไปเลยนะครับพี่น้อง รูดไปเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง มาเข้าตัวกลับตัวเน้นเลยนะครับ บ่าวหลองให้ไป 16 17 เนาะ 19 นะครับ ก็มาเข้านะครับ ตัวกลับนะครับ 16 นะครับพี่น้อง นะครับ ตัวรูดเขาก็เข้านะครับ รูดนี่ถ้าผู้ใดเอาไปรูดนะครับพี่น้อง ก็อาจจะมา 31 อีกนะครับเนาะ นะครับ ถ้าผู้ใดไปรูดนะครับ รูด 1 นะครับพี่น้อง แตกแตกครับงวดนี้ครับพี่น้อง แตกแตกนะครับผม เนาะ อันนี้บนเนาะ บน นะครับ บนเนาะ บนนี่ 03 นะครับ 61 นี่ล่างชุด 4 ตัวนะครับ 31 นี่ล่างชุด 6 ตัวนะครับพี่น้องเนาะ บางพื้นที่เพิ่นก็เล่นชุด 6 ตัวนะครับพี่น้อง เป็นเลขล่างเนาะนะครับ แต่ว่าบ่าวหลองงวดนี้ก็ให้เข้าชุด 4 ตัวนะครับ 61 นะครับพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเด้อครับ ผู้โชคดีนะครับ ก็มีสองสูตรนะครับพี่น้อง แตกนะครับ แตกสองสูตรเลยงวดนี้นะครับ นี่ครับ อีกสูตรหนึ่ง บ่าวหลองให้เบิ่งสองสูตรเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ในตารางบ่าวหลองก็มีเด่นเข้านะครับ มี 1 เนาะ มี 6 นะครับ ก็มี 0 นะครับพี่น้องเนาะ ก็มี 3 หลุด 3 นะครับในตาราง และก็มาเข้านี่ครับ ตัวเน้นอีกแล้วพี่น้อง ในสูตรนี้ก็เน้นนะครับเนาะ 16 นะครับพี่น้อง ส่วนรูด 7 นี่หลุดไปนะครับพี่น้อง หลุดไปนะครับ มาเข้าตัววิ่งเนาะ อันนี้หลุดไปนะครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องก็ดีใจนำหลายๆ ครับ โอ้ ถ้าบ่าวหลองเอา 3 มาใส่ในตารางอีกนะครับพี่น้อง อาจจะถูกทั้ง 13 ทั้ง 03 นะครับ จับบ่ถืกนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ แต่ก็ถือว่าแตกเนาะครับ ก็ถือว่าดีครับงวดนี้ครับพี่น้อง สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง ก็ดีใจนำเด้อครับ สำหรับ FC ท่านใดที่เพิ่นมีโชคมีลาภนะครับผมเนาะ นะครับ แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับ บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดมักสูตรใดก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเนาะ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเลยเด้อครับ กะคลิปแรกบ่าวหลองก็สิลงสูตรนี้นะครับ สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ กะคลิปที่ 2 บ่าวหลองก็สิลงสูตร 2 เม็ดนะครับเนาะ สูตร 2 เม็ดนะครับ ส่วนเลขธูปมาพี่น้อง โอ้ย เสียดายนะครับพี่น้อง เพิ่นออกแนวทางไอ้ฮานอยนะครับพี่น้อง 57 นะครับเนาะ 57 แต่ว่าไอ้เลขลาวนี่เพิ่น 15 เนาะ 15 กับ 17 นะครับ ที่บ่าวหลองเห็นนะครับ เพราะว่าไอ้เลขกลางมันคล้ายๆ เลข 1 เนาะ มันมี 775 เนาะครับ แต่ละ 715 เนาะ ที่บ่าวหลองตีไปนะครับ ก็เฉียดนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็มีส่ำนี้เด้อครับเนาะ ก็มาดีใจกับพี่ๆ เนาะ มาสรุปผลหวยลาวนะครับพี่น้อง ให้พี่ๆ ฟังนะครับผมเนาะ นะ ให้พี่ๆ รับชมกันก็ดีใจนำนะครับผม ก็อย่าลืมนั่นแหละครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ